สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลเสไทยรถสวยนะครับ บอกเลยวันนี้น้องฟิลเอารถสวยๆดีๆมาฝากนะครับ นี่คันนี้เป็นรถเจ้าของบริษัทเลยนะครับ กับเจ้า TOYOTA REVO สอง สี่ อี นะครับ Prerunner ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วได้ในราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รถที่แบบสภาพสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ หากใครกำลังมองหาและอยากได้รถสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ทางเบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า เบอร์น้องกาฟิลสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถ add ไลน์ได้นะครับ และได้รถที่แบบ สภาพใหม่ สภาพสวยรถเกรด A นะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ดูแลหลังการขายการันตีหลังการขายนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่บอกเลยว่ารถสวยๆ รถเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ โอ้โห ตัวนี้นะครับ เป็นตัวยกสูงรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ดูแลหลังการขายฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ในรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะครับ นี่ ใครมองหาอยู่นะครับ ต้องจัดสักคันเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์ก็สามารถ add ไลน์ได้เนาะ ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์ก็ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดถึงเก้าพัน บาทนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สี่ประตูเป็นตัวเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะทุกคน เป็นเกียร์ออโต้ด้วย นี่สภาพรอบๆคัน ไฟไม่มีคราบเหลืองนะครับ ดวงไฟใสกริ้ง ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อย มีไฟตัดหมอกเรียบร้อย โฉมหน้าร็อกโก้ โฉมหน้าร็อกโก้นะครับ นี่ โตต้านะครับ โลโก้โตต้าบนโครเมียมกระจังหน้ารังผึ้งนะครับ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อย สีเดิมโรงงาน ยางนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางใหม่อยู่นะครับ ดอกยางหนาๆล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ นี่แม็กลาย two-tone แม็กสวยมากทุกคน แม็กสี two-tone นะครับ มีบันไดข้างมาแล้วเรียบร้อย เราก็ได้นะครับ ฝาโคมไฟเป็นโครเมียมนะครับนี่ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับตัดด้วยสีดำ ไฟเลี้ยวด้านข้าง ติดฟิล์มทุกบานนะครับ นี่ติดฟิล์มทุกบานนะครับด้ามจับโครเมียม มีที่ขึ้นที่จับเรียบร้อยนะครับทั้งซ้ายและขวานะด้านล่างด้านบน เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรถสวยๆแบบนี้เลย นี่ ตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อน ด้ามจับนะครับ ด้านบนและด้านข้างด้านหน้า อาร์เดิมโรงงาน ยางใหม่ยางปีสองก็ถือยังใหม่อยู่นะครับเป็น Prerunner เป็นตัวเป็นตัวออโต้นะ นี่โตต้าด้านหลังนะครับ มีกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับ นี่แม็กไลเนอร์ใหม่มากนะครับนี่ ดูแลรักษาดูแลดีมาก เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คกันต่อ เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงาน เบาะนะครับโอ้โหพรมสวยมากนี่พรม เบาะเป็นเบาะผ้า เป็นสีน้ำตาล สีกาแฟ เบาะผ้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยไม่มีขีดขาดไม่มีขาดไม่มียุกยุ่ย พับแขนวางแขนได้ปกตินะครับ พับแขนวางแขนได้นะครับตั้งแก้วน้ำได้ ภายในกว้างขวางนะครับนั่งได้หลายคน มีด้ามจับขึ้นทั้งซ้ายและทั้งหน้าทั้งซ้ายทั้งมีครบทุกจุด ข้างหน้าวางแก้วน้ำได้นะครับแล้วก็ใส่ของได้ ตรงนี้ก็ แขวนได้แล้วก็ใส่ของได้ อาจับ ตัวฝ้าสภาพไม่มีรอยเจิมนะครับ สภาพฝ้าก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใหม่มากนะ แล้วก็แขวนแก้วน้ำได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลย แขวนได้ด้วยนะครับ แขวนผ้าแขวนของได้นะครับ นี่พับแขนได้นั่งสองคนด้านหลังคือสบายมาก พักแขนคนละแขนนะครับนี่ ตั้งแก้วน้ำนะคนละแก้ว แล้วโพซ้ายขวา เปิดไฟได้ปกติ ลำโพงซ้ายขวา มีไว้เรียบร้อยนะครับ สภาพรถสวยๆเลย เดี๋ยวไปดูคนขับต่อ ในส่วนของคนขับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลย สภาพเดิมๆโรงงาน เปิดกระจกออโต้ด้านขวาหนึ่งบาน น็อตไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมน็อตสภาพเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในแล้วสตาร์ทได้ดูกันดีกว่า นี่ ตัวนี้นะครับทุกคนได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ มี Eco Mode Power Mode เรียบร้อย อ่ะ ดูด้านข้างกันก่อน ด้านข้างนะครับ เป็นสีกาแฟเป็นผ้าแบบนี้เลยนะครับ ปรับกระจกออโต้นะครับ นี่ ปรับกระจกออโต้นะครับ ออโต้นะครับ ด้านขวาหนึ่งบาน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่จับนะครับ ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำวางของได้นะครับสามารถวางแก้วน้ำวางเกี่ยวกับอ่าแก้วขวดสามารถวางได้ ช่องแอร์ตรงนี้หนึ่งจุด พอเลย multifunction นะครับสี่ก้าน มีทั้งซ้ายและด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า ดี แอล เอฟ ซี นะครับ โลโก้ก็จะเป็นโตโยต้านะครับ เป็นโครเมียม หุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ถือว่ายังใหม่มากนะครับ ดูแลรักษาดีมากนะ ทุกคนสภาพคืออย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็หน้าปัดหน้านะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่ายังน้อยมากๆนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ในราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับ แล้วสภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็เป็นผ้าเหมือนกันนะครับ เป็นกาแฟแบบนี้นะครับ นี่ก็ใส่ของอุปกรณ์สัมภาระได้นะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็วางของนะครับ วางของได้แล้วก็ อ่า เบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือธรรมดาเนาะ เป็นเบรกมือนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มาในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ นี่ ประหยัดน้ำมันนะ Eco Mode ประหยัดน้ำมันนะทุกคน นี่ก็ บอกเลยว่าอย่างสวยนะครับทุกคน เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ R ก็ถอยหลังนะครับ N ว่างนะครับ D ไปหน้าเนาะ S ปรับ speed นะครับ ก็ สภาพสวยมากนะครับ ไม่มีจุดเซ็นเซอร์นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้สองแก้ว แบบนี้เลย วางแก้วน้ำได้สองแก้วก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ อืม ส่วนตรงนี้ก็สามารถตั้งโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ตั้งขนมได้ ตั้งโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ก็ ตั้งได้เยอะเลยทีเดียวเนาะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ วางแก้วน้ำได้สองจุดตรงกลางนะครับ ซ้ายขวาอย่างละจุด แล้วก็ด้านข้างประตูได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ปรับแอร์นะครับ ก็ปรับแอร์ได้ปกตินะครับ นี่ ปรับได้รอบทิศทางนะครับ ทั้งอ่า อุณหภูมิความอุ่นและความเย็นนะครับ นี่ก็ระดับความ แรงของแอร์แล้วก็ระดับความเย็น ตัวนี้ก็ปุ่มเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถไปซื้อตัวแปลงต่างๆนะ เราเหมือนเราจะแปลงนะครับ แปลงไฟต่างๆ ก็เอาสวิตช์มาใส่ตรงนี้ได้ แล้วแปลงแอร์ต่างๆนะครับ หน้าจอนะครับ ก็เป็นหน้าจอในส่วนของหน้าจอวิทยุ ก็เป็นหน้าจอวิทยุแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็สามารถเปลี่ยนช่องได้นะครับ อ่า แล้วก็เราเปิดเสียง จะไปอยู่ขอเธอ วันนี้ลูกสะใภ้ นี่ โอ้โห เปิดแค่นิดเดียวก็ดังแล้วนะ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ คอนโซลตรงนี้ก็ตัดด้วยพลาสติก นี่เป็นพลาสติก ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกสีดำ นี่มีทุกคันนะครับ Revo ถ้าเป็น Revo นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ช่องแอร์ นะครับ ช่องแอร์ก็เลื่อนได้ปกตินะครับ ขึ้นบนลงล่างแล้วก็ซ้ายขวานะครับ ได้ปกติเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะครับ เวลาเราก็สามารถปรับได้นะ แต่ว่าเวลาตอนนี้ก็เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ่า เวลาตรงนะทุกคน สิบ สิบเอ็ด อืม เวลาก็ปรับ ปรับได้นะทุกคน อ่า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เวลาตรงครับ สิบห้า สิบสอง ตรงกับ อ่า เวลาปัจจุบัน นะครับ ตรงนี้ก็ช่องแอร์ ตรงนี้ก็คอนโซลก็ด้านหน้าก็สีดำ คอนโซลด้านหน้าก็สีดำเนาะ ก็กว้างขวางเลยทีเดียวตรงนี้ ขอดูนิดนึง อ๋อตรงนี้ก็ อืมตรงนี้เปิดแอร์ได้นะครับทุกคนตรงนี้สามารถใส่อ่าพวกโยเกิร์ตพวกอ่าของต่างๆได้นะครับตรงนี้ก็สามารถ นี่ตรงนี้ก็จะมีแอร์อยู่เนาะ นี่ช่องตรงนี้นะครับ ก็สามารถใส่ของต่างๆได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นอ่าพวก คู่มือนะครับอ่า service charge book ต่างๆนะครับ คู่มือการใช้รถต่างๆนะครับก็มีมาเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรถเนาะ นี่ก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่พรบภาษีภาษีต่อใหม่มาแล้วนะครับทุกคนปีปัจจุบัน เบาะนะครับเป็นเบาะ เบาะเป็นเบาะสีกาแฟนะเบาะผ้ารอยตะเข็บไม่มีขาดไม่มีหยุกยุ่ย นะครับ เบาะผ้านะครับเดิมๆโรงงานเนาะ นี่สีกาแฟรอยตะเข็บสีขาวนะครับเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดกระจกได้ปกตินะครับนี่ มีกระปกมีกระจกให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ใส่ของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะครับ นี่ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆโรงงานฝาครอบของโตโยต้านะครับแผ่นเพจแผ่นมอกอมีเรียบร้อยนะครับสภาพรถสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ นี่ คานหน้าน็อตต่างๆนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ายังใหม่มาก แล้วก็ตัว แมทอาร์ค นะครับนี่ สภาพรถพร้อมใช้งานมากนะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า เบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ Revo สี่ประตูยกสูงออโต้นะครับ สองจุดสี่ E Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด ไม่แสนสามนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย